สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับบรรยากาศ ที่ทุ่งนาแต่ตอนนี้ ณ เวลานี้เวลา 8 โมงเช้า เกือบ 8 โมงเช้าพี่น้อง อุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศาค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศา อากาศเย็นค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันนำเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นลงทั่วประเทศแล้วมั้งเนาะ เพราะว่าเตยก็บ่ได้เบิ่งข่าวค่ะเนาะ บ่ได้เบิ่งข่าว บ่ได้เบิ่งอันนั่นเลยว่า ตอนนี้ทั่วประเทศไหมที่มันมีอากาศเย็นลง อากาศลดลงค่ะ ความหนาวมาเยือนแล้วพี่น้อง หว่างใดอัน แทนที่มันสิหนาวแต่อันโดนแล้วเนาะพี่น้อง มันก็เพิ่งหนาว ความหนาวมาเยือนแล้ว สัมผัสอากาศหนาวเย็นที่กลางทุ่งนาคำมอดจ้ะ พร้อมที่จะกางเต็นท์แคมปิ้งได้แล้วพี่น้องจ๋า ทุ่งนาเตย ทางเริ่มจะแห้งลงแล้ว ทางแห้งแล้ว แต่ว่าก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่คือเก่า เพราะว่าช่วงที่ฝนตกอะเนาะพี่น้อง แล้วก็ช่วงที่ฝนตกมัน รถเพิ่นมาเกี่ยวข้าวมาหยัง รถใหญ่วิ่งเข้าออกเนี่ย รถหนัก บ่แม่นรถใหญ่ รถหนัก ทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อตื้มกันไปอีกจ้ะ นี่อากาศเย็นแล้ว แต่ว่ามื้อนี้เตยกะเฮ็ดส้มเนื้อส้มหมูส่งปกติค่ะ เพราะว่าเตยจะทำออเดอร์ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนะพี่น้อง เตยจะบ่ได้เฮ็ดไว้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า จะไม่ได้ทำเผื่อให้มันค้างสต็อกไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าค้างสต็อกไว้บางครั้งมันถามว่ามันเสียไหม มันก็บ่ได้เสียดอก แค่เพียงว่าเฮาบ่อยากให้ลูกค้าได้สินค้าที่มันค้างสต็อกเนาะพี่น้องจ๋า เตยก็เลยเฮ็ดเฉพาะที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นจ้ะ ออเดอร์ตามลูกค้าสั่งเท่านั้นจ้ะ แล้วก็จัดส่ง เตยจะจัดส่งทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีจ้ะ แต่ก่อนนี่เตยจะจัดส่งจันทร์ พุธ ศุกร์เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือ ขอจัดส่งจันทร์กับวันพฤหัส สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ ค่าขนส่งเพิ่มขึ้น แต่ว่าสินค้าของเตยก็ยัง แต่ที่ก็ยังค่าส่งก็ยังเท่าเดิมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ปรับขึ้นราคาหยังเด้อจ้ะ ยังเท่าเดิมค่ะ ยังใช้ราคาเดิมอยู่ ยังไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ยังอุดหนุนและก็สนับสนุนสินค้าของต้าวลูกตาลอยู่ค่ะ ส้มวัวคำมอส แล้วก็หลายๆ ท่าน กาแฟวิ่งว่าวกับวิ่งว่าวกาแฟโบราณ แต่ว่ากาแฟนี่ยังไม่เปิดให้บริการค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศ ถึงอากาศจะเย็นลง แต่เตยก็ยังเปิดอยู่แหละ ถ้าแต่นั่น แต่ตอนนี้คือเตยยังเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะพี่น้องคะ เกี่ยวข้าวอยู่ เกี่ยวข้าวซอยกันกับท้าวเงาะ เพราะว่าปีนี้ยายนุ้ยหัวล้านบ่ได้ลงเกี่ยวพี่น้อง คายากหลาน หลานน้อย เตยลงเกี่ยวกับท้าวเงาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ขอตัวลงสายแหน่ เพราะว่าทำส้มเนื้อส้มหมู มีออเดอร์เข้ามา ทำส้มเนื้อส้มหมูส่งลูกค้าก่อน วันนี้ทำไม่เยอะค่ะ วันนี้ทำไม่เยอะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายดอก มื้อนี้เฮ็ดแค่กิโลครึ่ง ประมาณกิโลครึ่ง เฮ็ดบ่หลาย เปิดรับออเดอร์เลยจ้าพี่น้องจ๋า ท่านใดสนใจอยากได้ไปไว้ในครัวเรือน เอาไปไว้กินในยามฉุกเฉินพี่น้อง ในยามแบบ บางท่านเข้างานกะดึกกะอะไร ทำงานเลิกค่ำเลิกหยัง ไปหาซื้อแนวกินบ่ทัน มีส้มหมูติดตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อ ส้มหมูส้มเนื้อติดตู้เย็นไว้เลย รสชาติแซ่บพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิอบหม้อลมร้อน บ่ว่าสิทอด หรือว่าสิปิ้งสิย่าง ได้เบิดพี่น้อง บ่ว่าหมูว่าเนื้อเนาะ สำหรับท่านที่ทานหมูไม่ทานเนื้อเราก็มี สำหรับท่านที่ทานเนื้อไม่ทานหมู เราก็ทำ เพราะว่าภาชนะและอุปกรณ์ต่างๆ ที่เตยใช้ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะพี่น้องคะ คือแยกระหว่างหมูกับเนื้อนะคะ พี่น้องจ๋า บ่ได้เอามาปนกันเด้อจ้ะ ต่อให้ลูกค้าไม่เห็นก็ช่างเด้อค่ะ เตยก็ยังแยกค่ะ เขียงแยก หม้อแหกแตกโป๊ะแยกเบิดพี่น้องจ๋า ทุกอย่างคือแยกค่ะ เพราะบางคนไม่ทานหมู เพราะบางคนไม่ทานเนื้อ เราทำให้ลูกค้าค่ะพี่น้องจ๋า ไว้วางใจได้เลยค่ะ แม้แต่มีดเตยก็ยังแยกเลยพี่น้องจ๋า เตยบ่ได้ใช้รวมกันเด้อ มีดเตยก็แยกออกค่ะ มีดหมูมีดเนื้อต่างหาก ไม่ได้ใช้รวมกันนะคะ รับประกันได้ค่ะ ไม่มียัดไส้นอกไส้ในเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องว่า เออ ลูกค้าบ่เห็นดอก บ่ค่ะ เขียงหมูเขียงเนื้อต่างหากค่ะ เปิดให้บริการนะคะ ท่านใดสนใจอยากเอาไปซิม เอาไปไว้ติดตู้ติดครัวเรือน พี่น้องเข้าไปที่เพจส้มวัวคำมอสเด้อพี่น้อง เข้าไปที่เพจส้มวัวคำมอสได้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มทักแชทได้เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดกับน้องแอดมินเขาได้ค่ะ หรือบางครั้งเตยเข้าไปตอบเองก็มีพี่น้อง เพราะว่าถ้าเตยสะดวกเข้าไปตอบเองเตยก็เข้าไปได้ค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องแอดมินเขาเข้าไปตอบค่ะพี่น้อง สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ขายแพ็คละ 100 คะแนนค่ะพี่น้อง 100 คะแนนเหมือนเดิม ค่าขนส่ง จัดส่งเท่าเดิมค่ะ บางเทื่อเตยได้จกตื่มคือเก่าคือกันนะพี่น้อง จกตื่มให้ลูกค้าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบางท่านอยู่ในพื้นที่พิเศษ พื้นที่พิเศษนี่หมายถึงว่าพื้นที่ที่เอกชนหรือว่าอิหยังเขาบ่ค่อยแล่นค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไกลแหน่นิด เข้ายากออกยากจั่งซี้นะพี่น้อง บางครั้งเตยก็ต้องออกช่วยกับลูกค้าค่ะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลกันไป สนับสนุนสินค้าของเรา ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วพี่น้องจ้ะ ได้มากได้น้อยไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ บ่ว่าสิเป็นลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่ที่ยังชื่นชอบในรสชาติของส้มวัวของคำมอสจ้ะพี่น้อง ส้มวัวส้มหมูคำมอสจ้ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อ ยังรักษามาตรฐานเดิมอยู่คือรสชาติพี่น้อง รสชาติไม่เปลี่ยนค่ะ <laughs> ถึงห่างหายไปนานแต่รสชาติก็ยังไม่เปลี่ยนเด้อ ยังอร่อยคือเก่าค่ะ รับประกันคือไม่มีสีผสมอาหารค่ะ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะพี่น้อง บางท่านว่าเนื้อมันคือแดงแท้ คืออันนี้เนี่ย ไม่ได้สีผสมอาหาร ไม่มีดินประสิว ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะพี่น้องจ๋า ภูมิปัญญาชาวบ้านเราล้วนๆ นี่แหละ ท่านใดบ่เชื่อลองไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้องได้ซิมเบิ่งนะพี่น้องจ๋า เบย ขายของเจ้าของ อยากให้พี่น้องได้ลองซิมเบิ่งพู้นแหล้ว เอาแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เก็บไว้กินเองอยู่ ส่วนเก็บไว้กินเองก็ได้ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเราได้ซิมนำเนาะ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องจ๋า เว้านัวหัวม่วนกัน ทักทายกัน บ่เห็นหน้าเห็นตากันโดนแล้ว เพิ่งมีเวลาได้มาหาพบพ้อกัน <laughs> หลังจากนี้เตยก็จะไปเฮ็ดส้มหมูส่งลูกค้า ส้มเนื้อส้มหมูส่งลูกค้า แล้วก็จะลงเกี่ยวข้าวพี่น้องค่ะ ก็บ่ค่อยได้มีเวลาปานใดเนาะ ร้านกาแฟก็ยังบ่ทันได้เปิดอย่างเป็นทางการค่ะ แต่ว่าออเดอร์ส้มเนื้อส้มหมูเปิดรับเหมือนเดิมนะคะ จัดส่งทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีค่ะพี่น้องจ๋า สั่งมากสั่งน้อยเราก็จะทยอยส่งให้ค่ะ เราก็จะส่งให้ค่ะพี่น้องจ๋า สนใจสินค้าเราทักไปที่เพจส้มวัวคำมอสจ้า ตอบถามรายละเอียดกับน้องแอดมินได้ ส้มหมูแพ็คละ 100 คะแนน ส้มเนื้อก็แพ็คละ 100 คะแนน ใน 1 แพ็คส้มหมูจะมี 4 ห่อ ส่วนส้มเนื้อจะมี 3 ห่อค่ะ น้ำหนักบ่แม่นว่าหนักใบตองเด้พี่น้องจ๋า รับประกันค่ะ ไม่ได้หนักใบตองนะคะ คุณภาพแน่นค่ะ ขอบคุณค่ะ จั่งใดพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอส FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ